นะคะแล้วก็วันวันเรียนก็จะทรมานหน่อยเพราะว่าเราเนี่ยคนไทยเราไม่เคยเรียนคันจิไม่เคยเรียนตัวจีนเหมือนคนจีนหรือคนเกาหลีเขา ก็ ที่โรงเรียนก็ทุกเช้ามาถึงเนี่ยจะมีควิสก็คือต้อง เอ่อเป็นสอบเขียนภาษาเอ่อเขียนคันจิอย่างเงี้ยค่ะเป็นประโยควันหนึ่งทุกวันสิบประโยคผิดปุ๊บก็แก้ยี่สิบครั้ง พึ่งก็
คัดใหม่
คัดพึ่งก็วันละสองร้อยทุกวันศูนย์ทุกวัน เราก็คือแก้ทั้งประโยคอะไรเงี้ยค่ะก็เราเรียนช่วงบ่ายใช่ไหมคะ
ค่ะ
ช่วงแรกๆเนี่ยก็คือเรียนอย่างเดียวไม่ได้ทำงานพิเศษอะไรก็ เรียนเสร็จปุ๊บ ประมาณ สามสี่ โมงเย็นนะคะกลับบ้านกินข้าวเรียบร้อยหกโมงครึ่งทุ่มหนึ่งตั้งหน้าตั้งตั้งตาแก้การบ้านนะคะก็ประมาณตีสามทุกวันนั่งเขียนไป
นักการบ้านเนี่ยแหละ
สองร้อยรอบอะค่ะคือสองร้อยประโยคเขียนไปแล้วคือต้องอ่านเตรียมที่จะสอบของวันพรุ่งนี้อีก
อืม
วันวันชีวิตก็อยู่แค่นี้ก็ <laughs> ทรมานมาก
ช่วงแรกๆที่แบบเราต้องใช้เวลาปรับตัวไหมกว่าจะเริ่มชินกับเพราะเพื่อนก็เราพี่เก่งเกินไปไวยากรณ์เราเก่งมากคนอื่น
ค่ะ ไม่ไม่ไม่ดีเลยคือจริงๆคือเพื่อนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเขาจะไม่เครียดเท่าพึ่งเพราะว่าเขาจะอยู่คลาสที่สบายกว่าเรา
ค่ะ ค่ะ
คือคลาสของเขาเนี่ย ยังมีใช้ภาษาอังกฤษบ้างเพราะ
อ๋อคือชั้นต้น
ใช่ค่ะคือคนก็มีคนจีนคนเกาหลีเหมือนกันแต่ว่าก็เป็นคนจีนคนเกาหลีที่ยังไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นมากนักเขาก็จะมีการสอนเป็นภาษาอังกฤษควบคู่ไปของพึ่งไม่มีสักประโยคสักคำยังไม่มีเลยภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะ
ๆอืม อืม ค่ะ อือฮึ
ก็เลยจะเรียนแบบ ต้องตั้งใจต้องพยายามทำตัวให้ทันคนอื่นเขาให้ได้ค่ะ
อืมค่ะ ก็ปรับตัวอยู่สักพักหนึ่งเริ่มชิน
ก็ ก็สักพักหนึ่งอะค่ะก็ประมาณ ใหญ่ไหม <laughs> ก็จากศูนย์คะแนนก็เริ่มมีหนึ่งคะแนนสองคะแนนบ้าง <laughs> ก็ก็ประมาณประมาณเดือนหนึ่งก็ไม่ถึงแล้วค่ะจริงๆก็ครึ่งเดือนแล้วก็ก็คือไปเรื่อยๆเราก็พยายามที่จะพูดคุยกับเพื่อนในห้อง
ค่ะ อืม ค่ะ
ทำตัวให้อยู่รอดให้ได้อะค่ะก็
อืมถ้าเกิดว่าอย่างนี้คนที่มีความรู้ภาษาจีนมาก่อนคือได้เปรียบกว่าเราอยู่แล้ว
ได้เปรียบก็ได้เปรียบนะคะแต่พูดถึงในห้องจริงๆคือดูเหมือนว่าคนจีนน่าจะเก่งที่สุดแต่จริงๆแล้วเนี่ยคนเกาหลีเก่งกว่า
ในเรื่อง
คนเกาหลีจะเก่งกว่าเพราะว่า คนจีนเนี่ยได้ตัวคันจิก็จริงแต่ว่าคันจิของญี่ปุ่นกับตัวจีนของภาษาจีนเนี่ยมันคล้ายกันแต่มันไม่เหมือนกัน
อืม
เวลาคัดทีไรเนี่ยคนจีนผิดเยอะตลอดเพราะว่าพยายามจะเขียนเป็นเหมือนภาษาจีนของตัวเองแต่จริงๆแล้วมันไม่เหมือน
เพราะเขียนภาษาจีนมาเลย ค่ะ ค่ะ
ค่ะในขณะที่คนเกาหลีเนี่ยเขามีคันจิอยู่บ้างแล้วเขาไวยากรณ์เนี่ยเหมือนกับของภาษาญี่ปุ่นเลยเวลาเขาเรียนเขาก็จะเข้าใจได้ง่ายหรือคำบางคำเป็นคำเดียวกันเลยด้วยซ้ำ
อืมค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
คนไทยนี่คือลำบากที่สุดเลยถ้าอย่างนั้น
ก็ ประมาณนั้นนะคะ
คือรันทดที่สุดแล้ว
ใช่แต่ว่าสนุกนะคะเวลาสมมติว่าเรียนไปเนี่ยอาจารย์เขาถามอะไรเกี่ยวกับเมืองไทยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อืม
หลอกอะไรไปเขาก็เชื่อหมด
อ้าว
<laughs> มีเพื่อนคนหนึ่งเอ่อคือตอนนั้นไปเรียนระดับสูงแล้วเป็นเป็นเรียนช่วงเริ่มเรียนช่วงเช้าแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เอ่อมีเพื่อนคนไทยอาจารย์ก็ถามถึงเนี่ยเขาได้ยินมาว่าคนไทยขี่ช้างไปเรียนจริงหรือเปล่า
ค่ะ
เพื่อนบอกไม่จริงเราขี่หมูต่างหาก เชื่อกันหมด แล้วก็แบบเออแล้วเขาก็จะพยายามมาถาม
อืม
confirm กับเพื่อนอีกทีหนึ่งว่าจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อย่าไปเชื่อเขามาก <laughs> ไม่ไม่จริงไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยก็แต่ก็สนุกดีคือเขาจะไม่ค่อยมีไอเดียเกี่ยวกับเมืองไทยเยอะนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ คือว่าคนจีนเกาหลีนี่จะเยอะแต่คนไทยจะเราจะไม่ได้เยอะมากๆนักในห้อง
ในโรงในห้องเพิ่งจะมีเต็มที่ก็สองคนค่ะ
อืม
ค่ะแค่นั้นคือในห้องนี่จะมีประมาณอยู่ยี่สิบ ยี่สิบกว่าคน
อืม
ก็มีเต็มที่ก็คือสองคน
เท่ากับมีอะไรเนี่ยถ้าพูดถึงเมืองไทยก็หนีไม่พ้นเลย
คนไทย อ๋อ ใช่ค่ะก็คือแต่แต่คนไทยสองคนเนี่ยเป็นสองคนที่ไม่เคยนั่งด้วยกันเลยนะคะ
อ่ะ
<laughs> คือต่างคนต่างนั่งรู้จักกันนะคะสนิทกันแต่ว่าแยกกันนั่งเพราะว่า
อืม ค่ะ
แล้วเวลาอาจารย์ก็ถามคนหนึ่งอีกคนหนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นคนที่คอยแทรกมุก
อืมค่ะ
อะไรที่ไม่จริงตลอดเวลาแล้วเพิ่งจะเป็นคนที่ถูกยืนยันว่าจริงหรือเปล่า
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคยได้เปรียบไปเราได้ตอบเยอะกว่าคนอื่นเกาหลีอาจจะแบบอ่ะเดี๋ยวเกาหลีคนนี้คิมซังปักซังไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆ
ได้ตอบเยอะ ใช่ค่ะ
คนไทยปั๊บก็
ก็วนอยู่สองคนเนี่ยแหละค่ะถามถามมันอยู่สองคนเนี่ยวนไปวนมา
อ่าตกลงเราได้เปรียบนะคะได้เรียนเยอะกว่าคนอื่น
ใช่ค่ะแต่ก็ดีค่ะเพราะว่าพอมีคนไทยน้อยๆเนี่ยเราได้พูดคุยภาษาญี่ปุ่นมาก
อืม
ได้เพื่อนคนต่างชาติคนเกาหลีคน คนจีนเนี่ยได้พูดคุยกับเขาเยอะฝึกเยอะก็พูดได้เร็วขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ หรือว่าเราไปเรียนเนี่ยปีครึ่งนี่มีความรู้สึกว่าภาษาญี่ปุ่นเราพัฒนามากขึ้นมากน้อยแค่ไหนเอ่ยจากตอนอยู่เมืองไทย
มากขึ้นมากขึ้นมากค่ะเพราะว่าเมืองไทยมันมันไม่มีอะไรอยู่แล้วแล้วก็ที่เราเรียนจากเมืองไทยเนี่ยมันก็เป็นอย่างที่บอกว่าเราได้ไวยากรณ์
อือฮึ
คะแนนให้สอบเนี่ยผ่าน
อืม
แต่ให้พูดกับฟังเนี่ยไม่ได้ ตอนนั้นนะคะคือไปถึงเนี่ยแล้วก็โอ้โหมันก็จะแบบ มึนๆงงๆอะค่ะคือพอไปอยู่สักพักเนี่ยเราเริ่มฟังได้
ค่ะ
ฟังได้แต่อาจจะพูดตอบโต้ได้ไม่เก่งเหมือนเด็กทารกอะค่ะเราบอกเขาอย่าทำเขาก็จะรู้เออไม่ต้องทำอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาตอบไม่ได้นะทำไมถึงไม่ให้ทำอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยก็จะพูดไม่ค่อยเก่งแต่ว่าฟังเนี่ยแรกๆเนี่ยฟังเนี่ยได้เยอะมาก
อืม อืม อือฮึ อืม
ค่ะแล้วก็
ค่ะ
พูดเนี่ยมาได้ช่วงหลังเวลาไปทำงานพิเศษอะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะงั้นเดี๋ยวเราจะเรื่องเล่าเรื่องงานพิเศษอีกครั้งหนึ่งอ่ะกลับไปที่พี่ต้องบ้างอ่ะพี่ต้องก็คือเรียนภาษาก็ผ่านประสบการณ์เหมือนกันในการเรียนภาษา
ฮะ
ใช่ไหมคะพี่ต้องไป
เหมือนโรงเรียนเดียวกันนะครับโรงเรียนเดียวกับพี่พึ่ง
โรงเรียนเดียวกันแต่ว่าไปตอนแรกได้ชั้นไหนคะ
อ่า
ไปถึงใหม่ๆชั้นสาม
ชั้นสามมั้งครับรู้สึกประมาณสามอะครับ
อืม
นะซึ่งดีแล้วครับนะเป็นอะไรที่ดีมากครับชั้นสามครับนะครับง่ายครับง่ายครับ
ง่ายอ๋อคือค่อยๆเรียนค่อยๆปรับตัว
ง่ายครับค่อยๆปรับตัวไปครับนะไม่ต้องฮะแต่ว่าคือก็คือมีมีคันจิเหมือนกันแต่ว่าเขาไม่ได้ไม่ได้ยัดเข้ามา
อ่าทำให้เรียนอืม อืม
เร็วมากเท่ากับคลาสที่เป็นคลาสสูงแค่นั้นเอง
อืมค่ะ
แล้วก็ผมไปขออาจารย์เขาแบบขอติวส่วนตัวด้วยเขาก็ให้เลยครับฟรีๆครับติวให้ตอนเช้ามาติวคันจิกันอย่างเดียว
อืม อืม
เพราะเฉพาะคนไทยสามคนนะครับเพราะว่าคนไทยอ่อนคันจิที่สุดนะครับ
อืม ค่ะ
นะเขาก็เต็มใจที่จะช่วย
อืม
ซึ่งก็ได้ผลผลดีมากครับทำให้เราเรียนเร็วขึ้น
อืม พอเรียนภาษาไปปีครึ่งคือต้องได้วางแผนอยู่แล้วว่าจะไปเรียนทางด้านแอนิเมชันยังไงคะตอนแรก
อ่าใช่ครับตอนเอ่อตอนแรกเนี่ยผมตั้งใจจะไปเรียนเกมแรกแรกเริ่มเลยนะครับ
อืม ค่ะ
นะแล้วก็ไปหาข้อมูลที่นู่นอีกทีหนึ่งว่าว่าตั้งใจจะไปสายไหนดีนะครับพอเรียนภาษาไปเรื่อยเนี่ยก็ได้ไปทดลองเรียนที่เอ่อโรงเรียนวิชาชีพคือเขาจะมีให้ทดลองเรียนวันหนึ่งเต็มๆนะครับในสาขาที่เราตั้งใจจะเรียน
ค่ะ คือเข้าไปทดลองเรียนฟรี
นะครับ อ่าโรงเรียนฟรีฮะนะครับมีข้าวกลางวันให้ด้วยครับอ่า
ค่ะ ค่ะเหมือนกับว่าเหมือนกับว่าที่โรงเรียนวิชาชีพญี่ปุ่นเหมือนว่าเขาจะมีเปิด
<laughs> แล้วก็
เปิดให้เหมือนกับ Open Campus ให้เราเข้าไปดู
ใช่ครับคล้ายๆ Open Campus นะครับนะซึ่งเราจะทดลองกี่สาขาก็ได้ครับแล้วแต่เราเลย
ค่ะ อืม
แล้วก็จะได้รู้ความต้องการตัวเองจริงๆว่าตัวเองต้องการจะเรียนอะไรกันแน่แล้วก็จะได้เข้าไปสมัครในสิ่งที่ตัวเองอยากจะเรียนจริงๆซึ่งเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับที่นู่น
อือฮึ ค่ะ ค่ะ เราต้องเข้าไปลองอะไรบ้างเนี่ยลองเกมก็ลอง
ผมไปลองก็หลายสาขาครับลองเกมแล้วก็ลองแอนิเมชัน
ค่ะ
ที่เป็นสองมิติด้วยสามมิติด้วยเกมโปรแกรมเมอร์ด้วยสุดท้ายแล้วก็มาลงที่แอนิเมชันสองมิติ
อือฮึ
ซึ่งเป็นสิ่งที่ตัวเองต้องการอยู่แล้วด้วยแล้วก็รู้ว่าตัวเองชอบอะครับพอพอทดลองเรียนจริงรู้จะรู้ว่าเราจะสามารถตอบตัวเองได้ว่ามันมันใช่สิ่งที่เราอยากจะทำหรือเปล่า
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ
พอไปลองเรียนแล้วก็คือต้องไปสอบไม่ใช่วีจะเข้าไปได้ง่ายๆใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับคือถ้าเกิดเอ่อเราสมัครไปแล้วเนี่ยก่อนที่จะเข้าโรงเรียนวิชาชีพได้เนี่ยมันมีอยู่ถ้าเกิดด้านภาษานะครับหนึ่งคือต้องผ่านระดับสองก่อนคือเอาผลระดับสองเนี่ยไปยื่น
ค่ะ
นะครับถึงจะเข้าได้อย่างที่สองคือสอบวัดภาษาของโรงเรียนวิชาชีพเอง นะครับซึ่งก็
ค่ะ
เอ่อ ถามว่าความยากแตกต่างกันมากไหมก็ก็ไม่ได้ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับเพียงแต่ว่าเอ่อ ทางด้าน โรงเอ่อการสอบภาษาของโรงเรียนเนี่ยมันจะเป็นการเขียนเขียนเรียงความนะครับเขียนเรียงความสดๆเลยเขาไม่เขียนเดี๋ยวนั้นนะครับคือให้หัวข้อมาแล้วก็ให้เราเขียน
ค่ะ
ซึ่งเราต้องเตรียมตัวไปก่อน
อืม
ซึ่งถ้าถ้าเขียนไม่ดีหรือว่าเขาพิจารณาแล้วมันยังไม่เข้าท่าก็เขาให้เขียนใหม่ได้ครับจนกว่าจะโอเค
อืม เขียนมาจนกว่าจะโอเค
ครับครับใช่ครับใช้เวลาเท่าไหร่ก็ได้
ค่ะ จนกว่าเขาจะโอเค
ฮะคือไม่ไม่ได้ในครั้งนั้นนะครับหมายถึงว่าหลายๆครั้งต่อมานะครับ
หรือว่าเราจะโอเค ค่ะ อ๋อก็ยังไปสอบถ้าเกิดไม่ผ่านก็ยังไปสอบ
ถ้าไปสอบเออไปสอบได้อีกนะครับนะจนกว่าจะท้ออะครับนะ
ได้อีก <laughs> จนกว่าเราจะท้อ คือสอบถ้าเกิดไม่ผ่านเขาก็บอกอ่ะคุณกลับมาสอบใหม่ได้
ฮะเพราะว่าโรงเรียนวิชาชีพนู่นเข้าง่ายครับอย่างที่ผมพูดประจำนะเข้าง่ายแต่ออกลำบากครับนะจบยากครับ
อ๋อคือจบยากเขาว่า
ฮะจบยากเพราะว่า คือ โรงเรียนวิชาชีพเนี่ยเขาจะให้เราเข้าสตูดิโอจริงๆครับซึ่งเวลาทำงานส่งเนี่ยมันเป็นงานที่หนักมากครับสำหรับคนถ้าเกิดคนที่ไม่ชอบจริงๆเนี่ย แนะนำเลยว่าอย่าไปครับมันมันจะเหนื่อยมากแล้วมันจะท้อมากครับคือขนาดคนที่ชอบเนี่ยมันต้องใช้พลังงานเยอะมากในการที่จะทำงานให้จบงานงานหนึ่งซึ่งมันมันใช้เวลามากแล้วก็ใช้ใช้เอ่อเรียกว่าความพยายามอย่างสูงนะครับ
อืม ค่ะ มาถึงเดี๋ยวนั้นพี่ย้อนกลับไปที่ตอนสอบนี่คือคือสอบข้อเขียนแล้วมีสัมภาษณ์ด้วยไหม
มีสัมภาษณ์ด้วยครับแต่สัมภาษณ์ไม่ยากเท่าไหร่ครับเพราะว่าตอนนั้นเริ่มพูดได้แล้วไงครับ
อืม อ๋อค่ะ
สัมภาษณ์ไม่ยากเท่าไหร่ครับ
ค่ะ แล้วคือที่บอกว่าเข้าไปง่ายแต่จบยากหมายถึงวิธีการเรียนมันยากหรือมันยังไงคะในเรื่องของการเรียน่
มันเอ องานที่เขาต้องส่งเยอะมากครับ
เพราะว่าเขาฝึกให้เราทำงานจริง
อืม ใช่ครับและเป็นงานที่เป็นเกี่ยวข้องกับสตูดิโอจริงๆทั้งนั้นเลยคือเป็นงานที่ผลผลเป็นผลงานจริงๆนะครับ
อืม ค่ะ
นะซึ่งไม่ใช่งานเกี่ยวข้องกับทฤษฎีเป็นเขียนหรือว่าอะไรทั้งสิ้นคือเป็นผลงานนะครับเป็นผลงานที่สามารถดูได้ ซึ่งตัวนั้นคือปกติแล้วแอนิเมชันเนี่ยมันต้องการคนทำเป็นทีมไงครับแต่เวลาเราเรียนเนี่ยเราทำคนเดียวเพราะฉะนั้นสมมติทีมหนึ่งสิบคนตอนเรียนเราทำแค่คนเดียวซึ่งเป็นงานที่แบบว่าสิบเท่าอะครับ
ค่ะ อืม
ถ้าคนไม่ชอบมันจริงก็จะท้อไปเลยตรงนั้นนะครับ
เหมือนกับว่าถ้าเกิดคนที่ไม่เคยมีความรู้มาก่อนเขาจะเริ่มสอนตั้งแต่พื้นฐานหรือเปล่าคะ
ตั้งแต่พื้นฐานเลยครับตั้งแต่ศูนย์ใหม่